ลัดฟ้าบินถึงไทยเรียบร้อยเมื่อกลางดึกของคืนวันอาทิตย์ที่ผ่านมาค่ะ ฮันโซฮีนางเอกคนดังจากเกาหลีใต้จากซีรีส์เรื่อง Nevertheless นะคะ ที่งานนี้ต้องบอกว่าความขาวใสออร่าทะลุหน้ากากมาอีกคนค่ะ และเธอก็ยังสร้างความประทับใจด้วยการโบกไม้โบกมือ แล้วก็โค้งทักทายแฟนๆด้วย ไม่นับรวมที่มีการหยุดแจกลายเซ็นตรงป้ายแบนเนอร์ที่แฟนคลับเขาทำไปรอรับกันที่สนามบินอย่างอบอุ่นนะคะ
ครับ
ก็ถือว่าเธอไปเซ็นให้ก่อนขึ้นรถ พอขึ้นรถแล้วก็ยังโบกไม้โบกมือบายบายแฟนๆไม่หยุดเลย ทำเอาแฟนคลับชาวไทยปลื้มปริ่ม แล้วก็ใส่แฮชแท็ก Welcome Hansohee to Thailand เพื่อต้อนรับเธอสู่ประเทศไทย ถือว่าแฮชแท็กนี้ก็ฮอตครองเทรนด์ตั้งแต่ค่ำคืนที่ผ่านมาค่ะโดยในวันอังคารนี้นะคะ ฮันโซฮี จะมีคิวเข้าร่วมอีเวนต์ของแบรนด์นาฬิกาหรูอย่าง OMEGA ที่เธอรับหน้าที่เป็น brand ambassador โดยงานกำหนดจัดที่ลานพาร์คพารากอนนะคะ แล้วก็จะมีทัพดาราศิลปินไทยไปร่วมงานกันอย่างคับคั่งเลย ไม่ว่าจะเป็นแองทองประสม มิวนิษฐา เต้ยจรินพร นิชาณัฐนิชา เจมส์จิรายุ วินเมธวิน กลัฟคณาวุฒิ ซาร่าเลช แพทชยานิต แยมมัทธิรา และฟ้ายงระวีค่ะ
ขอบคุณทุกคนมากเลยนะครับ ที่ติดตามพวกเราผ่านรายการ Entertainment Day นะฮะ แต่ว่าพวกเราก็มีอีกหลากหลายช่องทางครับ ไม่ว่าจะเป็นทั้งทาง YouTube แล้วก็ทาง Facebook ด้วย ซึ่งก็สามารถไป search กันได้ที่ TrueInside นะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ Subscribe กดกระดิ่งกันให้ด้วยนะครับ แล้วก็มีอีกหลากหลายช่องทางด้านล่างนี้ได้เลยครับ